ต้มยำกุ้งการทานแบบสไตล์ชาวต่างชาติที่ทำคนไทยต้องยิ้ม เมื่อวันก่อนฉันนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารไทยริมทางเล็กๆแถวถนนข้าวสารร้านไม่ได้หรูหราอะไรแต่รสมือแม่ครัวนี่จัดว่าถึงเครื่อง ระดับร้านดังแน่นอนระหว่างที่กำลังเพลินกับผัดกะเพราฉันก็เหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆมีนักท่องเที่ยวฝรั่งคู่หนึ่งท่าทางน่าจะเพิ่งมาถึงเมืองไทย ยังพูดไทยไม่ค่อยได้ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา ไม่นานนักเสียงเขาสั่งอาหารก็ดังขึ้นต้มยำกุ้ง2ชามครับ แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยฉันเหลือบมองไปตามสัญชาตญาณก็แค่สงสัยว่าจะกินเยอะอะไรขนาดนั้น แต่พออาหารมาเสิร์ฟฉันถึงกับต้องยิ้มกว้างแบบไม่รู้ตัวเขาตักต้มยำกุ้งอย่างช้าๆชิมน้ำซุปก่อนอย่างตั้งใจหลับตานิดๆเหมือนกำลังฟังเสียงเพลงแล้วค่อยๆตักข้าวเปล่าใส่ปากตามไปทีละคำราวกับมันคือเมนูที่ถูกสร้างมาเพื่อกันและกันแต่ที่ทำให้ฉันขำเบาๆอยู่ในใจคือเขากินต้มยำกุ้งหมดไปทั้งชามแรกแล้วข้าวยังเหลือครึ่งถ้วย แล้วต่อด้วยต้มยำชามที่สองรัวๆและปิดท้ายด้วยข้าวเปล่าคำสุดท้ายอย่างภูมิใจฉันได้แต่ น่ะคิดว่าเอ๊ะหรือที่ผ่านมาคนไทยอย่างเรากินต้มยำกุ้งผิดวิธีมาตลอด วิธีที่เขากินมันดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์มากไม่รีบร้อนไม่เทข้าวลงชามไม่คลุกไม่รีบต้มยำกุ้งคือพระเอกและข้าวเปล่าคือนักแสดงสมทบที่เติมเต็มอย่างงดงามดูแล้วมันทำให้ต้มยำกุ้งดูน่ากินขึ้นอีกระดับชนิดที่ฉันเองยังอยากกลับไปสั่งสองชามมากินแบบนั้นบ้างเลย และนี่คือคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่ได้มาทดลองเมนูอาหารไทยและได้ทดลองเมนูต้มยำกุ้งอาหารขึ้นชื่อของบ้านเราหากคุณยังไม่เคยกินต้มยำกุ้งขอให้จดมันไว้ในลิสต์สิ่งที่ต้องทำทันทีที่เหยียบแผ่นดินไทย กลิ่นหอมของสมุนไพรที่ลอยขึ้นมาเป็นสิ่งแรกที่คุณจะหลงรักตามมาด้วยรสชาติที่ทั้งเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานผสมกันอย่างสมดุลราวกับวาทยกำลังบรรเลงซิมโฟนีในปากคุณมันไม่ใช่แค่ซุปแต่คือวัฒนธรรมที่กินได้ ความคิดเห็นต่อมา ต้มยำกุ้งคือรสชาติที่พาเราเดินทางแบบไม่ต้องขึ้นเครื่องบินแค่คำแรกก็เหมือนถูกพาไปยังตลาดเช้าไทยๆที่มีแม่ค้าหัวเราะเสียงน้ำเดือดในหม้อและกลิ่นสมุนไพรสดถ้าคุณมาเมืองไทยแล้วไม่ลองต้มยำกุ้งถือว่าพลาดสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนักเดินทางความคิดเห็นต่อมา อาหารไทยขึ้นชื่อเรื่องรสชาติจัดจ้านและไม่มีอะไรแสดงให้เห็นชัดไปกว่าต้มยำกุ้งรสเผ็ดร้อนที่ปลุกประสาทสัมผัสและกลิ่นหอมที่ทำให้คุณนึกถึงบ้านทั้งๆที่คุณอาจไม่ได้โตในไทยนี่แหละเสน่ห์ของมันความรู้สึกแบบนั้นยากจะอธิบายแต่คุณจะเข้าใจทันทีที่ได้ลองความคิดเห็นต่อมา ผมเคยลองต้มยำกุ้งครั้งแรกที่ร้านเล็กๆในเชียงใหม่มันคือรักแรกคำอย่างแท้จริงความเข้มข้นของน้ำซุปกับความสดของกุ้งที่เด้งสู้ลิ้น คือที่สุดของประสบการณ์ทางรสชาติถ้าคุณมาประเทศไทยแล้วผ่านมันไปบอกเลยว่าคุณพลาดหัวใจของครัวไทยเลยล่ะความคิดเห็นต่อมา เคล็ดลับของการเข้าใจคนไทยอาจไม่ได้อยู่ในหนังสือหรือคำแปล แต่อยู่ในชามต้มยำกุ้งที่ร้อนฉ่ามันคืออาหารที่สะท้อนจิตวิญญาณของคนไทยร้อนแรงจริงใจและเต็มไปด้วยพลังชีวิตฉันอยากแนะนำให้ทุกคนที่มาเที่ยวไทยลองมันด้วยใจที่เปิดแล้วคุณจะเข้าใจวัฒนธรรมนี้มากขึ้นอีกหลายเท่าความคิดเห็นต่อมา สำหรับนักเดินทางที่กำลังมองหาความประทับใจแรกจากประเทศไทยลองเริ่มต้นด้วยต้มยำกุ้งมันไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นประตูบานแรกสู่โลกแห่งรสชาติไทยแท้มันจะทำให้คุณหยุดพูดแล้วเริ่มฟังรสชาติด้วยหัวใจแนะนำอย่างแรงว่าต้องลอง ความคิดเห็นต่อมา ไม่มีอะไรจะพูดถึงประเทศไทยได้ชัดเจนเท่าต้มยำกุ้งอีกแล้วมันคือทั้งวัฒนธรรมความอบอุ่นความพิถีพิถันของการปรุงอาหารและความกล้าหาญในการผสมรสชาติใครที่มาประเทศไทยแล้วไม่ลองคือยังมาไม่ถึงจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา ผมเชื่อว่าอาหารสามารถเชื่อมโยงผู้คนได้และต้มยำกุ้งคือหนึ่งในอาหารไม่กี่อย่างที่ทำแบบนั้นได้จริงๆผมนั่งกินมันกับคนไทยที่เพิ่งรู้จักและภายในไม่กี่นาทีเราก็หัวเราะพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันราวกับเพื่อนเก่าแค่ชามเดียวก็สร้างมิตรภาพได้ ความคิดเห็นต่อมา มาไทยครั้งแรกฉันตื่นเต้นกับทุกอย่างแต่สิ่งที่ทำให้ฉันอยากกลับมาอีกครั้งก็คือต้มยำกุ้งรสเผ็ดร้อนที่ท้าทายลิ้นกับกลิ่นสมุนไพรที่หอมเหมือนสปาธรรมชาติในชามเดียวมันไม่ใช่แค่อาหารแต่มันคือความรู้สึกของการได้อยู่ที่นี่อย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมา ถึงแม้คุณจะเป็นคนไม่ชอบอาหารเผ็ดต้มยำกุ้งก็ควรอยู่ในรายการ ต้องลอง อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตเพราะมันคือรสชาติที่พูดถึงความหลากหลายของไทยทั้งวัตถุดิบเครื่องเทศความรักในการทำอาหารและความสุขที่ส่งต่อผ่านช้อนและตะเกียบลองเถิดแล้วคุณจะรู้ว่าไทยไม่ได้มีดีแค่ชายหาดแต่มีดีในชามร้อนๆด้วย ความคิดเห็นต่อมาต้มยำกุ้งคือซุปที่มีชีวิต กลิ่นหอมสมุนไพรทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เดินเข้าไปในสวนเมืองไทยทุกคำที่กินคือการเดินทางผ่านเครื่องเทศและรสเปรี้ยวเผ็ดที่ไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นต่อมา ตอนแรกฉันคิดว่าต้มยำกุ้งคืออาหารวัดใจคนต่างชาติ แต่พอกินไปคำแรกฉันก็รู้ทันทีว่ามันคือคำที่ปลุกหัวใจให้ตื่น ฉันตกหลุมรักมันแบบไม่มีเงื่อนไข ความคิดเห็นต่อมา ฉันชอบความสมดุลของรสชาติในต้มยำกุ้งเปรี้ยวเผ็ดหอมหวานและเค็มมันเหมือนบทกวีที่เขียนด้วยวัตถุดิบธรรมชาติทุกคำที่ตักขึ้นมาเหมือนกล่องของขวัญที่มีรสชาติซ่อนอยู่ข้างใน ความคิดเห็นต่อมา การกินต้มยำกุ้งกับข้าวเปล่าทีละคำช้าๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังนั่งดื่มน้ำชากับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานอบอุ่นและลึกซึ้ง ความคิดเห็นต่อมา ผมรู้สึกว่าต้มยำกุ้งไม่ใช่อาหารแต่มันคือบทเรียนเรื่องความกล้าในการใช้ชีวิตผ่านรสชาติจัดจ้านที่กลมกล่อมอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่น้ำต้มยำไหลผ่านลำคอฉันรู้สึกเหมือนมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวของไทยให้ฉันฟังทั้งเรื่องราวของแม่ครัวคนขายของที่ตลาดและฤดูฝนในชนบท ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยกินซุปมาแล้วทั่วโลกแต่ไม่มีซุปไหนที่ทำให้ฉันอยากลุกขึ้นปรบมือหลังกลืนคำสุดท้ายได้เท่าต้มยำกุ้งเลยความคิดเห็นต่อมา ข้าวเปล่าที่ตามหลังคำต้มยำคือพระรองที่ขโมยซีนมันทำให้ทุกคำดูมีความหมายและทำให้ฉันรู้สึกว่าอาหารไทยคือการออกแบบรสชาติอย่างมีปรัชญาความคิดเห็นต่อมาในบ้านเกิดฉันซุปคือสิ่งที่กินก่อนอาหารแต่ในไทยมันคือ พระเอกที่กินคู่กับข้าวและต้มยำกุ้งคือซุปที่ทำให้ฉันอยากเปลี่ยนกฎของโต๊ะอาหารทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมา ทุกครั้งที่กินต้มยำกุ้งฉันรู้สึกเหมือนได้จูบจากพระอาทิตย์ร้อนแรงสดใสและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา